โครงการยกระดับการผลิตกาแฟอินทรีย์ ทำมาเป็นปีที่2ละตอนนี้ ก็วัตถุประสงค์ของโครงการเราสนใจ ที่จะ ศึกษาเอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ มา ช่วยเหลือปรับปรุงคุณภาพของกาแฟในเชิงของต้นน้ำ กิจกรรมในครั้งนี้เราให้ชื่อว่า Soil to Cup ก็คือจากดินสู่แก้ว เป็นการนำผลผลิตที่เกิดจากดินนะครับที่เกิดจากดิน มาทำการ cupping ทดสอบรสชาติกาแฟโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความน่าเชื่อถือ เรามีวิทยาศาสตร์อยู่ในมือ แล้วเราอยากจะเอามาช่วย ทำให้เกษตรกร เข้าใจองค์ความรู้เหล่านี้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะไปจัดการแปลงกาแฟของเขาให้มันถูกต้องถูกหลัก
ในด้านของเกษตรกรเนี่ยผมว่าเราคงจะต้อง ปรับตัวแล้วก็พัฒนาเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับกาแฟให้ทันกับพฤติกรรมผู้บริโภคก็คือนักดื่มกาแฟทั้งหลาย แต่ในมุมของผมเนี่ยผมเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยยังมีหลายมิติมากที่สามารถทำได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญทำให้มีผลต่อรสชาติกาแฟ ซึ่งถ้ากาแฟมีสิ่งพวกนี้กาแฟก็จะสามารถ บ่งชี้รสชาติ กลิ่นและรสชาติของตัวเองได้ชัดขึ้นนะครับอันนี้คือ มิติที่อยากจะเห็นเกษตรกรว่าเราหันมาสนใจเรื่องสภาพแวดล้อม
พอเราชิมเสร็จแล้วอ่ะเราได้ดูกาแฟสารด้วย แล้วเราก็มีมาวิเคราะห์กันดูว่ากาแฟที่เราชิมเข้าไป กับกาแฟสารที่เราเห็นเนี่ยความผิดปกติหรือความบกพร่องมันคล้องจองกันไหมอย่างเงี้ยนะคะค่ะ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีค่ะ
การ cupping วันนี้จึงทำให้ จะไม่ว่าผลออกมาจะดี หรือว่าผลออกมาจะต้องปรับปรุงยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เกษตรกรจะได้ทิศทางและแนวทางที่ชัดเจนในการกลับไปพัฒนา
การที่เรามีผลการตรวจวัดคุณภาพดิน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เชื่อมโยงหลายเรื่องเชื่อมโยงเรื่อง เราเห็นสภาพแวดล้อมของดินที่อยู่ในแหล่งนั้นๆเรามาตรวจวัดค่าดินซึ่งมันเชื่อมโยงกันไหมพอมาชิมกาแฟเปรียบเทียบแน่นอนเกษตรกรก็จะรู้ว่าอ๋อกาแฟของเรามีคนบอกว่า มีรสชาติ1 2 3 4 5 6ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันสามารถบอกเกษตรกรได้ว่า สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันทำอยู่บนพื้นฐานของอะไรจากฟาร์มเนี่ยไปสู่แก้วแค่นั้นเองฮะแต่ทีนี้รายละเอียดมันก็เยอะหน่อย แต่เป็นสิ่งที่ดีที่เกษตรกรจะได้รู้ว่าคนกินกาแฟเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับกาแฟที่ตัวเองทำมันจะทำให้เขาได้ปรับปรุงหรือว่าทำอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำต่ออะไรที่ไม่ดีก็เปลี่ยนทำอย่างอื่นหาทางดีกันต่อไปครับ
จริงๆอยากให้คนปลูกกาแฟทุกคนนะครับได้มีโอกาสชิมกาแฟที่ตัวเองปลูกฮะสิ่งที่เราเหน็ดเหนื่อยทำกันมาทั้งปีอย่างน้อยเรา ก็จะได้ชิม มันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับกาแฟที่มันดีมันก็ควรจะสะอาดมันควรจะกินง่ายคือมันควรจะมีรสชาติที่มันหลากหลาย
หลังจากเราชิมเรียบร้อยแล้วอะเรามีการ calibrate กันด้วยนะคะ calibrate ในที่นี้คือเรายอมรับว่าแต่ละท่านมีความเห็นส่วนตัวยังไงแล้วก็ความเป็นจริงของกาแฟนั้นๆในแต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง
ถ้าทุกคนตั้งใจทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีอะสุดท้ายแล้วกาแฟไทยของเรามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆแบบเทียบเท่ากับ คนอื่นได้
การทำงานกับ Coffee Sci เนี่ยข้อแรกเลยเราได้รับความรู้ในเรื่องของการพัฒนา ในเชิงของพื้นที่ของตัวเองก่อน ก็คือการ พัฒนากาแฟที่เราปลูกอยู่แล้วให้ดีขึ้น นะครับข้อที่2คือเราได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่าง ผู้ที่มีเรื่องของวิชาการที่ ในฐานะที่เป็นเกษตรกรที่ยังขาดอยู่ เราก็ได้เห็นเรื่องของข้อมูล ที่เกิดจากการไปวิเคราะห์ ไปประเมิน แล้วมีความแม่นยำในเรื่องของตัวเลขต่างๆครับข้อที่3คือเราได้ในเรื่องของ เพื่อนๆที่เข้ามาพัฒนา ในจุดเดียวกันในมุมเดียวกันให้พัฒนาไปสู่ เป้าหมายที่ดีขึ้นให้ยั่งยืนมากขึ้นอันนี้ผมว่า3ข้อใหญ่ๆที่เรา ได้รับในฐานะที่ทำงานกับร่วมกับ Coffee Sci ครับ
รู้สึก ดีมากๆครับเหมือนมาเปิดโลกของเกษตรกรนะครับได้ความรู้เพราะว่าเราต้องพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำครับแล้วก็ไปสู่ปลายน้ำครับ
อยากให้แบบ เข้าใจในเรื่องดิน เข้าใจในเรื่อง ว่ากับสวนกาแฟต้องการอะไรบ้าง เรื่องชีวภาพของอินทรีย์อะไรเงี้ยครับ เป็นเรื่องที่ เป็น basic แต่คนส่วนใหญ่จะมองข้ามไปเป็นหลักครับ
อันดับแรกเลยครับไม่ต้องเอาเงินเป็นตัวตั้งครับ อยากให้มีเป้าหมายในการทำ อาชีพของตัวเองชัดเจนว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ในอีก3ปี5ปีหรือว่า10ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะคืนอะไรกลับมาให้เรา